5 อันดับเหรียญ50 สตางค์ที่หายากนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาจัดอันดับเหรียญ50 สตางค์เป็นเหรียญทองเหลืองเหรียญเล็กนะครับผมเป็นเหรียญในปัจจุบันที่เรายังใช้กันอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็นเหรียญใหญ่นะครับปี 2493 นะครับแล้วก็จะเป็นปีพศ 2500 นะครับผมแล้วก็จะเป็น 2523 นะครับผมก็เป็นเหรียญใหญ่สำหรับเหรียญ50 สตางค์เหรียญใหญ่ผมจะจัดอันดับในคลิปหน้านะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ50 สตางค์เหรียญเล็กก่อนนะครับผม ก็มาดูอันดับที่ 5 ของเรากันเลยนะครับผมก็อันดับที่ 5 นะครับผมก็จะเป็นพศ 2551 นะครับผมก็เป็นปีที่ ยังผลิตเยอะอยู่นะครับผมก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 24,163,509 เหรียญนะครับผม ก็ราคาที่เล่นกันก็อยู่ที่ 30-40 บาท ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมแล้วก็น่าสะสมทั่วไปนะครับผมก็มาดูอันดับที่ 4 ของเรากันเลยนะครับผมอันดับที่ 4 พศ 2550 ก็เป็นปีที่ยังผลิตเยอะอยู่นะครับผม ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 24,905,000 เหรียญนะครับผมก็ยังถือว่าเยอะมากๆเลย ก็ราคาที่เล่นกันก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทสำหรับนักสะสมทั่วไปนะครับผมก็มีการซื้อขายทั่วไปนะครับผมมาดูอันดับที่ 3 กันเลยนะครับผมอันดับที่ 3 นะครับผมก็จะเป็นปีพศ 2531 ก็ผลิตก็ยังเยอะอยู่นะครับผม ก็ยังถือว่าหาไม่ยากกันเท่าไหร่ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 23,775,000 เหรียญนะครับผมผลิตเยอะมากๆราคาที่เล่นกันก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทก็ไม่ผ่านการใช้งาน ก็นักสะสมทั่วไปยังหาซื้อกันได้อยู่นะครับผม ก็มาดูอันดับที่ 2 ของเรานะครับผมอันดับที่2นะครับก็เป็นปีพศ 2534 นะครับผมก็จำนวนการผลิตก็ต้องน้อยลงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นอันดับ2นะครับผมจำนวนการผลิตอยู่ที่ 4,660,380 เหรียญนะครับผมก็น้อยมากๆราคาที่เล่นกันก็อยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทนะครับผมตัวนี้ผมรับซื้อนะถ้าใครมีผมรับซื้อนะครับผม ก็มาดูอันดับ1ของเราในวันนี้นะครับผมอันดับที่1นะครับผมก็เป็นปีพศ 2530 ก็เป็นพศที่หายากมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณ 1,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมเป็นอะไรที่หายากมากๆแล้วก็มีราคาสูงนะครับผมก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับผมก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับผมเขาต้องการ ครองเหรียญนี้ไปสะสมกันนะเพราะว่ามันผลิตน้อยมากๆเลยนะครับผม ก็ราคาที่เล่นกันก็สูงตาม หายากนะครับผมก็ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับผมไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม แต่ว่าค่าผ่านการใช้งานก็ยังมีราคาอยู่นะ ก็ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณขั้นต่ำ 5,000 บาทนะครับผมสำหรับผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมก็ยังถือว่า มีราคาสูงมากๆสำหรับพศนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเหรียญ50 สตางค์ที่หายากนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับผมเผื่อจะเจอแล้วก็โชคดีนะครับผม ก็สำหรับเหรียญใหญ่ผมจะมาจัดอันดับในคลิปหน้านะครับผมเหรียญ50 สตางค์เหรียญใหญ่นะครับผม ก็สามารถติดต่อได้นะผมก็แอดไลน์มาเลยนะครับผมก็สามารถติดต่อซื้อขายหรือว่าพูดคุย เรื่องเหรียญแล้วก็เรื่องธนบัตรได้นะครับผมยินดี ตอบทุกคนที่ทักเข้ามาเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย